สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ก็เรื่องราวที่น่าสนใจครับในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ
อืม
ก็พยายามหาหัวข้อมาพูดคุยกันวันนี้เนี่ยก็ไปได้ข้อมูลมาเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นะครับที่กำลังจะถึงเนี้ยนะอีกประมาณ
ครับ
หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยนะก็เราจะแบ่ง part นะบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าในกลุ่มบรรดา Big Six เนี่ยเราจะคัดข้อมูลมาให้
อืม
นะว่าแต่ละทีมเนี่ยมีแนวทางมีการบ้านอะไรต้องทำกันบ้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยจะขอเอาเป็น สอง ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ก่อนก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือด้วย
ครับ ใช่ครับซึ่งเราก็ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเราไม่ได้เข้าข้างว่าเอาทีมไหนมาเฉพาะบางทีมนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นบทวิเคราะห์จากสื่อดังเทเลกราฟที่เขาทำมา
นะ อืม
หก ทีม
ใช
ในกลุ่ม Big Six นั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนเลยครับ
่ ถูกต้อง นี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับต้องขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
นะครับอ่ะ
ครับ
มาดูกันก่อนนะก็ต้องบอกว่าอย่างที่ปีเตอร์โบ๊ทบอกไปเทเลกราฟนะครับสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยโดยคนที่เขียนบทวิเคราะห์ตัวนี้เนี่ยคือนักข่าวที่มีชื่อว่าเจมส์ดักเกอร์ครับเป็นผู้สื่อข่าวสายเมืองแมนเชสเตอร์
อืม
นะเพราะฉะนั้นแหล่งข่าวที่เกี่ยวกับแมนยูเกี่ยวกับแมนซิตี้เนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษเขาก็เขียนรวมๆหกทีมวันนี้นะครับสองทีมแรกที่เราจะนำเสนอเนี่ยก็คือแมนซิตี้อ่ะไปเริ่มกันก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้แมนซิตี้นะก็มีการบ้านที่จะต้องทำอยู่ก็คือตัวแทนครับของเซคิโอกุนอาเกโรครับที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วนะอนาคตจะได้ขยายสัญญาต่อเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเพราะว่าข้อตกลงในการพูดคุยกันเนี่ยยังไม่คืบหน้าเลย
อืม
นะเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วเป้าหมายที่ซิตี้ต้องการจะเอามาเป็นตัวตายตัวแทนในระยะยาวของกุนอาเกโรนะครับเป้าหมายอันดับหนึ่งเนี่ยที่ดักเกอร์บอกเอาไว้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นศูนย์หน้าที่เราได้ยินชื่อกันมานะบ่อยๆก็คือนี่ครับเออร์ลิง
อืม
เบราท์ ฮาแลนด์ของโบรุเซียดอร์ทมุนด์ดักเกอร์บอกว่าเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งเลย
ที่อยากได้
นะที่แมนซิตี้เนี่ยอยากจะได้จริงๆแต่ก็ต้องมารอดูนะครับว่าถ้าเกิดซิตี้อยากจะได้ตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยค่าตัวไม่ใช่ถูกๆเพราะว่าอย่างที่แหล่งข่าวหลายๆสื่อเขาบอกว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ห้าสิบ ล้านยูโรแน่นอน
อืม
แล้วทีเนี้ยแมนซิตี้ซึ่งในอดีตเนี่ยก็เป็นทีมที่ใช้จ่ายเยอะแต่ไม่ได้เป็นการซื้อนักเตะด้วยค่าตัวแพงๆนะจะคือถัวเฉลี่ยกัน หกสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ซื้อหลายคน แต่ระดับแบบเกินร้อยเนี่ย
อืม
อืม
ยังไม่มีการทุ่มมาก่อน ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ฮาแลนด์ต้องวัดใจและว่าแมนซิตี้เนี่ยจะกล้าทุ่มในเม็ดเงินจำนวนนี้หรือเปล่า
คือตอนนี้สถิติสโมสรของแมนซิตี้ก็คือรูเบน ดิอาสประมาณ
อืม
หกสิบ ล้านปอนด์นี่คือ
อืม
limit ของแมนซิตี้แล้ว เหมือนที่ขวัญบอกแต่ว่าซื้อเยอะแต่ว่าไม่ได้ซื้อค่าตัวแบบโอเวอร์เกินไป
อ่าอ่า
เพียงแต่เคสเนี้ยผมว่ามันก็มองข้ามไม่ได้มองข้ามในมุมที่ซิตี้จะแหกกฎไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่ามันมันคือภารกิจหาตัวแทนกุนอาเกโรอ่ะ
อืม
กุนอาเกโรคือกองหน้าดีสุดตลอดกาลของสโมสรเลยอะ
คือมันไม่ใช่งานง่าย
แล้วก็ต้องยอมรับครับว่าผู้เล่นตัวรุกมักจะแพงกว่าผู้เล่นเกมรับ
ครับ
อืม
ถ้าเรามองว่ารูเบน ดิอาส หกสิบ ล้าน มันก็ไม่แน่เหมือนกันที่ซิตี้อาจจะยอมทุบกระปุกของตัวเองก็ได้
อืม
อืมนะคือเอาจริงๆเนี่ย การการผมว่าการต่อสัญญากับเป๊ปได้เนี่ยเป็นอันชัดเจนว่าในฤดูกาลหน้าเป๊ปจะได้คุมแมนซิตี้ต่อผมว่ามันเป็นแรงดึงดูดให้กับนักเตะหลายๆคนด้วย
อืม
นะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันว่าเฮ้ยการได้ร่วมงานกับโค้ชบางคนเนี่ยก็เป็นความฝันของนักเตะเหมือนกัน
อืม
แล้วผมว่าเป๊ปเนี่ยก็เป็นคนที่นักเตะทั่วโลกอยากจะร่วมงานด้วยอยู่แล้ว
คือคุณลองคิดภาพดู ถ้าเป๊ปกล่อมเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์บอกว่าเนี่ยคุณจะมาเป็นตัวจริงของแมนซิตี้
อืม เออ
แทนกุลเราจะล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกัน แล้วทนปวดป้อนคุณนะ คุณมีเควินเดบรอย
อืม อืม
คุณมีกุนโดกัน คุณมีสเตอร์ลิง
โอ้โห
คุณมีริยาดมาเรส คุณมีแบร์นาโดซิลวาเป็นคุณคุณจะไม่อยากมาหรอ
เออ ใช่ คือมันเล่นง่ายไงนะด้วยทรัพยากรสภาพแวดล้อมที่ซิตี้มีอยู่
คือถ้าเป็นอย่างที่โบ๊ทบอก ถ้าไปกล่อมขนาดนั้นอ่ะ ผมเป็นฮาแลนด์ผมก็มา ไม่มีอะไรที่จะไม่มา
อืม
มีเพียงอย่างเดียว มีเงินจ่ายหรือเปล่า แ
อื
และอีก
ค่
มแค่
อย่างหนึ่ง
นั้นเลย
นั้นเอง
อีกอย่างหนึ่งคือเป๊ปกับไลโอล่าจะคืนดีกันได้หรือ
อืม
อ่าอันนี้
เปล่า
เออ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่มองข้ามไม่ได้นะครับ
เออสำคัญเรื่องนี้ก็สำคัญ
เพราะว่าที่สองคนนี้ถึงขนาดที่แบบโอ้โหเคยด่ากันผ่านสื่อมาแล้วอะ
คือไลโอล่าเคยด่าเป๊ปตอนกรณีสลาตันว่าไอ้ขี้ขลาด
อืมอ่ะอันนี้ก็เป็นดีลแรกนะ
อืม อ่ะ อันนี้คือตำแหน่งแรกกองหน้าน่าจะมีการซื้อเข้ามาแทนแน่ๆ
ครับ
แทนกุลนะ ส่วนตำแหน่งที่สองที่เราต้องมาพูดกันคือมิดฟิลด์หรือว่าพวกกึ่งกึ่งมิดฟิลด์เชิงรุกพวกนี้นะครับแจ็คกรีลิชเนี่ยเจมส์ดักเกอร์บอกว่าเป็นหนึ่งในคนที่สโมสรชื่นชอบมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่กองหน้าเท่านั้นนะครับมิดฟิลด์เชิงรุกเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เล็งอยู่จริงๆ แน่นอนพวกเขาก็มีดาวรุ่งในทีมอย่างพวกโฟเดนที่น่าจะปั้นยาวๆแน่ๆรวมไปถึงคนอื่นๆในทีมก็ยังมีอยู่นะมาเลสเป็นกึ่งตัวรุกนะครับก็อายุ สามสิบ ปีแล้วเดอะบอยสามสิบ ปี กุนโดกันก็ สามสิบเอ็ด ปีเข้าไปแล้ว คือมันเริ่มเข้าสู่วัย peak แล้วอีกไม่นานก็จะเลยวัย peak
อืม
ดังนั้นต้องมีการหาตัวตายตัวแทนกันบ้างนะครับ ซึ่งคนที่เป๊ปแล้วก็ทีมงานนะครับผอ.กีฬาซิกิเบกิสไตน์ก็ชอบเนี่ยก็คือแจ็คกิริช
อืม
คนนี้อายุกำลังพอเหมาะด้วย ยี่สิบห้า ปี อย่างเดียวที่เป็นปัญหาคือค่าตัวที่แอสตันวิลล่า ประกาศตั้งเอาไว้เพิ่งต่อสัญญากัน
อืม
แล้วก็เชื่อว่าตั้งไว้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน
อืม
ตรงนี้นี่แมนซิตี้ก็แบบพังงะเหมือนกันนะพังงะเหมือนกันว่าเอ๊ะเราชอบเขาก็จริงแต่ถ้าราคานี้
อืม
อาจจะมองหาทางเลือกอื่นๆลองไว้เหมือนกัน
อืมอันนี้กรณีคล้ายๆกับฮาแลนด์เลย
อืม
นะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งจริงๆแต่คือผมว่า กิริชเขา การที่เขาต่อสัญญาฉบับใหม่ไปมันทำให้ทีมที่สนใจในตัวเขามันก็คิดหนักคือถ้าเป็นสัญญาเดิมอะซัมเมอร์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือจะเหลือปีหนึ่ง
อืม
สัญญาจะเหลือปีสุดท้ายนั่นหมายความว่าค่าตัวมันจะต้องถูกลงจะต้องลดลงแต่พอเจอกับหนึ่งร้อยล้านปอนด์แบบนี้ นะผมว่าอย่างแมนซิตี้ต่อให้มีเงินถุงเงินถังแต่ก็ต้องแบบคิดแล้วคิดอีกอะว่าจะเอาดีหรือเปล่า
ครับ อืม
อืม ก็ ก็เป็นเรื่องของค่าตัวที่ผมว่า เป็นประเด็นมากกว่าของฮาแลนด์อีกนะ
ใช่
คืออย่างฮาแลนด์ร้อยล้านปอนด์อ่ะ
เข้าใจได้ไง
มันอายุเพิ่ง ยี่สิบ แล้ว
อืม
อืม
potential สูงแย่งกันหลายทีมไง
อืม
แต่แจ็คกิลิชเนี่ย จริงๆผมว่าซิตี้เขาก็คงมองในมุมที่ว่าอายุ ยี่สิบห้า ตอนนี้คุณตั้งไว้ร้อย
อืม
รอคุณสัก ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเห็นไหม
ค่าตัวมันลดลงมาครึ่งนึง ผมว่าก็ยังไม่สายเกินไปเพราะ
อืม
อืม
ว่าผมว่าเดอบรอย สามสิบ ผมว่ายังเล่นได้อีกสัก สองสามปีพีคๆนะครับ
อืม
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 ตำแหน่งต่อมาครับที่แมนซิตี้อยากจะมีการปรับปรุงนะครับก็คือแบ็กซ้ายนะครับแมนซิตี้เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยพอใจในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็เบนจามินเมนดี้เนี่ยแล้วดูแล้วยังไม่ค่อยประทับใจเป๊ปกวาร์ดิโอลาเท่าไหร่โดยเฉพาะเมนดี้ครับที่เจ็บบ่อยมากๆนะครับหลายครั้งต้องเอาชูเอากันเซโลโยกมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายแทนแล้วเล่นดีด้วย
โอ้
กันเซโลปีนี้เล่นแบ็กซ้ายเล่นแบ็กขวาดีหมดเลยนะครับเทเลกราฟบอกว่าซัมเมอร์นี้ไม่เมนดี้ก็ซินเชนโกน่าจะถูกปล่อยคนหนึ่งครับแต่อุปสรรคของการปล่อยเมนดี้คืออะไรคือค่าเหนื่อยที่สูงแล้วก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้ง
อื
ค่าเหนื่อยสูงอาการบาดเจ็บบ่อยมันหาผู้ซื้อยากครับในยุคของโควิด
ม
สิบเก้า ส่วนรายชื่อว่าสนใจเอาใครมาแทนที่เนี่ยจริงๆเทเลกราฟไม่ได้ระบุชื่อแต่ถ้าเกิดเราดูจากสื่ออื่นๆที่ผ่านมาแบ็กซ้ายแมนซิตี้เคยมีข่าวกับโรบินโกเซนของอัตแลนตา
อืม
ส่วนเอริกกาเซียครับย้ายออกชัวร์ๆแล้วครับน่าจะไปอยู่กับบาร์เซโลนาถูกไหมครับทำให้ซัมเมอร์นี้เนี่ยต่อให้เสียกาเซียไปก็ยังมีเซนเตอร์สี่คนก็คือสโตนลาปอกดีอาร์สแล้วก็อาเก้ทำให้ตำแหน่งเนี้ยมันก็ดูแล้วต่อให้เสียกาเซียก็ไม่น่าจะหาคนใหม่เข้ามาครับ
อืมคือสี่สล็อตอะยังเพียงพออยู่
อืม
นะครับมันมีตัวตายตัวแทนได้แต่ผมว่าแบ็กซ้ายอะเป๊ปไม่น่าจะพอใจจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งคือเป๊ปไม่ชอบนักเตะที่เอ่อบาดเจ็บบ่อย
อืม อืม
สองคือซินเชนโก้เนี่ยผมเห็นเขา เหมือนกับมีการพูดออกสื่อหลายๆครั้งแล้วก็มีสื่อออกมาวิเคราะห์ด้วยบอกว่าด้วยไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะแต่ผมว่า
อืม
ผมว่าเขายังไม่ถูกใจเป๊ปอะคือเป๊ปน่าจะอยากได้ back four ที่มันมันปึกมากกว่านี้
อืม
ตอนนี้คู่เซนเตอร์เขาเจ๋งแล้วคู่เซนเตอร์ที่มีดีอาร์สเป็นแกนนำเนี่ยต่อให้ partner เป็นสโตนหรือเป็นลาป็อกเนี่ยผมว่าก็แน่นแล้วส่วนแบ็คขวาอย่างที่พีเตอร์โบสบอกการการเซโร่นี่คือแบบโหฟอร์มเปรี้ยงขึ้นมาเยอะมาก
เล่นได้หมดครับ มีวอลเกอร์อีก
ในมีวอลเกอร์ด้วยแต่ฝั่งฝั่งซ้ายผมว่ามันเป็นสิ่งที่คาใจเป๊ปนะเพราะว่าตอนที่ดึงเมนดี้มาก็คิดว่าจะทำได้ดีกว่านี้ไง
จริง
คือมันมันน่าหนักใจแทนทีมซื้อขายของแมนซิตี้เหมือนกันนะครับ
อืม
คือจริงๆถ้าถ้าเอา เคสที่ดีที่สุดอ่ะคือขายเมนดี้ออกไป
อืม
เก็บซินเชนโก้ไว้เป็น backup แล้วซื้อแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาแต่ปัญหาคืออะไร
อืม
มันขายยาก
ขายยากอีก
หรือถ้าคุณจะขายซินเชนโก้แล้วซื้อแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาแข่งกับเบนจามินเมนดี้ ซึ่งคุณจะหาคนเข้ามาใหม่แล้วคุณหวังเป็นตัวจริงอ่ะค่าเหนื่อยก็ต้องแพง
อืม
คุณจะให้มีแบ็กซ้ายสองคนค่าเหนื่อยแพงระดับตัวจริงหรอ
ก็ไม่ได้
ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่
เข้าใจ
ทีมงานของเป๊ปแล้วก็ซิตี้ต้องไปจัดการกันครับ
อ่ะนี่ก็คือปัญหาที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะไล่เรียงกันมากองหน้ามิดฟิลด์แล้วก็มาถึงแบ็กซ้ายแต่ผมว่า
อืม ใช่
อืม
กองหน้าเป็นสิ่งที่อาจจะต้องทำเป็นอันดับแรกอันอื่น
ใช่
ถูกต้อง
ก็รองลงมานะ
ใช่ครับ
ถูกต้องอ่ะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการซื้อแล้วก็ขายอย่างเดียวนะการบ้านของแมนซิตี้เนี่ยมีเรื่องของการขยายสัญญากับผู้เล่นตัวหลักด้วยที่เหลือสัญญาอีกแค่ไม่กี่ปีเท่านั้น
ครับ อืม
อืม
นะครับเจมส์ดักเกอร์บอกนะครับบอกว่าตอนนี้ทีมงานของแมนซิตี้กำลังเร่งในการเจรจาเพื่อต่อสัญญาตัวหลักๆครับคนแรกคือจอห์นสโตนนะที่ปีนี้เหมือนกับโอ้โหกลับมาแจ้งเกิดอีกรอบนึงนะ
ร่างทอง
ชุบชีวิตตัวเองกลับมานะครับฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินปัจจุบันเนี่ยเหลือสัญญาปีสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเข้าสู่ในซัมเมอร์นี้อีกคนนึงครับก็คือแข้งเบอร์หนึ่งของทีมอย่างเควินเดอบรอยที่เราเห็นข่าวเรื่องของการต่อสัญญามานานมากแล้วนะ สัญญาตอนนี้ของเดอบรอยเนี่ยเหลืออีกสองปีนะครับทั้งคู่เนี่ยก็มีการพูดคุยกันมาตลอดแต่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ดักเกอร์บอกว่าในกรณีของเดอบรอยโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่ามีการเกริ่นๆไปบ้างแล้วนะมีการแบบพูดไว้บ้างแล้วว่าเออเดี๋ยวจะขึ้นค่าเหนื่อยให้นะเพิ่มให้เป็นแบบนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในสโมสรน่าจะต่อแน่ๆเพราะว่านักเตะก็เคยชัดเจนแล้วว่าถ้าเกิดว่าซิตี้ไม่โดนแบนไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ย้ายทีมอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
นะส่วนสโตนเนี่ยต้องรอคุยก่อนนะครับต้องดูก่อนว่าทิศทางหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่า อ่ะต่อให้ซีซั่นนี้เขากลับมาเป็นตัวจริงกลับมาเบียดตำแหน่งกับอาเมริกลาป็อกได้แต่ผมว่า ในความคิดของสโตนผมว่าเขาก็อยากจะเป็นแบบ เป็นเบอร์ต้นๆน่ะไม่ได้ว่าต้องมามาแบบกังวลอีกว่าโห ฤดูกาลหน้าลาป็อกมันจะแย่งตำแหน่งไปอีกหรือเปล่า
อืม
อืม
ครับ
แล้วสัญญาก็เหลือน้อยด้วยนะครับอันนี้ดักเกอร์บอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูอีกที
อืม ใช่ครับแต่ก็ผมก็เชื่อว่า แมนซิตี้น่าจะต้องต่อนะ
อืม
ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามจะเพิ่มค่าเหนื่อยจะอะไรแล้วก็ต้องคุยกับนักเตะให้เข้าใจว่าอ่ะอาจจะต้อง คุณก็ต้องสู้ต่อจะมาคิดว่าตัวเองรั้งตัวจริงตลอดก็ไม่ได้ต้อง
อืม
อืม
แบบพัฒนาตัวเองตลอดผมว่ามันต้องเป็นรูปทรงนี้แต่ไม่
ใช่ครับ
อืม
ควรที่จะ ไม่ควรที่จะแบบว่าปล่อยละเลยนะเพราะว่าถ้าละเลยมีโอกาสเสียฟรีนะน่าเสียดายนะ
ใช่อย่างส
อืม
อืม
โตนด้วยนะครับอ่ะนี่ก็คือการบ้านสี่ข้อนะของแมนซิตี้
อิ่มเลยทีเดียว
ใช่ที่ดักดักเอ่อดักเกอร์เขาวิเคราะห์เอาไว้
ใช่ครับทีนี้ดักเกอร์เนี่ยก็ยังวิเคราะห์ถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยซึ่งวันนี้เรานำมาฝากกันไล่เรียงกันไปทีละข้อเหมือนกันนะครับเริ่มที่ตำแหน่งแรก แน่นอนเหมือนกันเลยแมนซิตี้ก็อยากได้กองหน้า <laughs> แมนยูก็อยากได้กองหน้าตัวเป้าเหมือนกันเพราะว่าที่มีอยู่เนี่ยเขาบอกว่ายังไว้ใจพึ่งพาไม่ได้เต็มที่แล้วคนที่มีข่าวด้วยก็มีพวกโรนัลโดพวกเคนนะครับตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยเป็นงานที่แมนยูไนเต็ดต้องแก้ไขนะครับพวกเขาเนี่ยยังขาดคนที่เป็นระดับท็อปและเชื่อใจได้มาร์คซิยาวเห็นเลยว่าซีซั่นนี้ยังไม่สม่ำเสมอนะ
อืม
ฟอร์มตกนะ
แล้วก็ฟอร์มตกจากปีก่อนๆเยอะมากๆนะครับ คาวานี่พอจะไว้ใจได้ แต่บางครั้งก็มีทั้งปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อย และอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนตัวนักเตะเนี่ยคาวานี่อยากย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่
อืม มีมีข่าวกับโบคาจูเนียร์
ที่ อ่าโบคาจูเนียร์เพราะว่าอยู่อังกฤษเองมีข่าวว่าไม่ค่อยชอบเหมือนกันกับที่นี่นะครับ ก็เลยทำให้ จำเป็นจะต้องหากองหน้าคนใหม่ และกรีนวูดอีกคนนึงก็เป็นเด็กดาวรุ่งที่จะไปฝากความหวังไว้ตลอดซีซั่นก็คงจะไม่ได้
อืม
ถ้าคุณต้องการที่จะไปให้ถึงแชมเปี้ยนนะครับ คนที่มีข่าวอ่ะอย่างที่บอกครับ เชื่อมโยงหนักๆสองคนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับกับแฮร์รี่เคนโดยในรายของ ซี อาร์ เซเว่น นั้นเนี่ยก็มีมุมเป็นไปได้ตรงที่สัญญาเหลือปีเดียว แต่ ถึงกระนั้นเนี่ยต้องมานั่งกันวิเคราะห์ถึงความเหมาะสมเหมือนกันนะครับ อายุ สามสิบหก ปีเข้าไปแล้ว แล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยมหาศาลเลยนะครับ อาจจะส่งผลกระทบต่อทีมได้ หลายแหล่งบอกว่า ปีนึงเนี่ยอาจจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณอย่างต่ำนะ สามสิบเอ็ด ล้านยูโรต่อปี หรือว่า หกแสน
อืม
ปอนด์ต่อสัปดาห์ นี่ยังไม่รวมว่ามีลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์อะไรอีกหรือเปล่า ซึ่งน่าจะมีแน่ๆนะตรงนี้แมนยูต้องชั่งน้ำหนัก
อืม
ส่วนอีกคนนึงคือแฮร์รี่เคนก็มีแนวโน้มเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนกับตัวนักเตะก็อยากหาความท้าทายใหม่ แต่ติดตรงที่แดเนียลเลวี่เนี่ยก็ ประธานสโมสรเนี่ยพยายามที่จะลังทุกวิถีทางแบบไม่อยากจะเสียนักเตะตัวหลักอะ่ะซึ่งทำให้การเจรจาน่าจะไม่ง่ายเหมือนกันนะ แล้วตรงนี้ต้องมารอดูกันว่าจะมีอย่างไรหรืออาจจะมีตัวละครอื่นๆโผล่เข้ามาอีก
อืมคือในในเคสของโรนัลโดเนี่ยตอนแรกเราก็เคยคุยกันไว้ว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ของโอเลกุนนาโซชาหรือเปล่าที่บอกว่าอยากจะสร้างทีมในระยะยาวอยากจะได้นักเตะที่แบบอายุน้อยแต่คือ
อืม
โซชาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยด้วยตัวเองแล้ว
ว่า
เออที่เขาเคยพูดว่าก็ไม่ปิดโอกาส เพราะว่าระดับนักเตะอย่างโรนัลโดอ่ะถ้าเกิดว่าอ่ะอ่ะเขาอยากจะย้ายจริงๆอ่ะทุกทีมเนี่ยพร้อมให้การต้อนรับอยู่แล้วผมว่ามองคือในในกรณีของโรนัลโดอยากให้มองไปที่เรื่องของการตลาดมากกว่านะคือมันมีทั้งมุมที่คุ้มแล้วก็มุมที่คุ้มสามสิบหกปีก็จริงแต่ถ้าถ้าเกิดว่ามองว่าเอามาอีกสักปีหนึ่งอะ
อืม เออ ใช่ อืม
แล้วเป็นตัวจบอย่างเดียวมีคนคอยปั้นเล่นร่วมกับบรูโน่ที่เป็นที่เป็นโปรตุเกสเหมือนกันเนี่ย
ผมว่าได้นะ เออ
ก็เคยเล่นด้วยกันมาในทีมชาติอยู่แล้วผมว่าน่าจะพอถูถูไถๆไปได้
แล้ว แล้วถ้าซื้อเนี่ยราคาไม่แพงใช่ไหม
อืมคือสื่ออะบอกว่า ถ้าสื่ออิตาลีล่าสุดที่บอกยี่สิบห้าล้านอ่ะนั่นก็ถูกมากเลยนะ
ก็แต่แต่ผมว่าถูกไป
อันนี้ก็ถูกไปอ่ะสมมติผมให้สักสี่สิบอ่ะอันนี้คือถูกจัดเลยนะสี่สิบเนี่ย
เออ
สมมติถ้าสี่สิบแล้วไปซื้อปีกขวาซึ่งเดี๋ยวเป็นตำแหน่งต่อไปที่เราจะพูดกันผมว่ามันก็ลงตัวนะดูแบบว่า
อืม
ได้ทั้งตัวที่จะมาคอยป้อนจากฝั่งขวาให้กับโดด้วยมันมันต้องครบกว่านี้
อืม คือศูนย์หน้าอ่ะเรามองไปที่มาซิยาวกับกรีนวูดที่เล่นได้
อืม
เป็นตัวอายุน้อย แล้วก็มองโรนลโดเป็นตัวประสบการณ์
ใช่
มันก็มันก็พอดีอยู่อืมก็น่าสนใจนะ
อืมผม ผมมองอย่างนี้ ถ้าแมนยูจะเอาโรนัลโดนะ อ่ะผมว่ามาร์เซียลต้องขาย
อืม
ไม่งั้นถ้าเกิดคุณจะไปจ่ายทั้งค่าตัวกับอายุ สามสิบหก ปี สี่สิบ ล้าน แล้วคุณจ่ายค่าเหนื่อยอีก สามสิบเอ็ด ล้านแพ็ค
ปัญหาอยู่ที่ค่าเหนื่อย
แพ็กเกจหนึ่งปี เจ็ดสิบ กว่าล้านอ่ะแล้วถ้าเกิดไม่ได้เซ็นปีเดียวอ่ะ
อืม
ถ้าเซ็นสองปีแพ็กเกจร้อยล้าน
อืม
ผมว่าต้องต้องมีปล่อยออกไปบ้าง แล้วผมว่าถ้าเกิดสิ่งที่ขวัญพูดผมเห็นด้วยเลย ถ้าคุณจะมีกองหน้าอายุน้อยแล้วคุณก็เดิมพันกับกรีนวูดไปแล้วหาตัวเก่าแบบนี้สักคนเข้ามา
อืม
ลองคิดภาพถ้าแมนยูกองหน้าเป็นโรนัลโดกลางรุกบรูโน่หน้าซ้ายแรชฟอร์ดปีกขวาเจดอนซานโช
ก็ได้ก็โหดเลย
คือผมว่าถ้าไม่ขายมาร์ซิยาลอ่ะผมว่าแมนยูต้องเลือกตำแหน่งหนึ่งไม่กองหน้าก็ปีกแต่ถ้าแมนยูขายออกไปได้สักคนหนึ่งอ่ะ
อืม อืม อาจจะได้สองตำแหน่ง
ผมว่ามันอาจจะได้สองไง
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าก็มีมุมที่
อืม
อ่ะ
ต้องต้องปล่อยส่วนกรณีของแฮร์รี่เคนจริงๆอันนี้คือ perfect สุดๆเลยนะครับ
เออ
อยู่อังกฤษได้ homegrown
ไม่ต้องปรับตัวใช้งานได้เลย
แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวอายุ ยี่สิบเจ็ด กำลังจะ ยี่สิบแปด กำลัง peak ทุกอย่างติดอย่างเดียวแพงโคตรๆ
ค่าตัว
ใช่
แพงมาก คือถ้าแมนยูเอาแฮร์รี่เคนอ่ะ ผมว่าเขาได้แค่ตำแหน่งเดียวในซัมเมอร์เนี้ย
นั่นแหละ มัน
ได้แค่คนเดียวเลยอ่ะ
มันมันต้องจัดสรรเงินที่มีงบดุลในทีม แล้วรวมไปถึงอาจจะต้องพยายามขายใครออกไปนั่นแหละ
อืม
ใช่อืม
นะอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ปีกขวาที่เราคุยกันนะครับคนที่แมนยูอยากได้มานานแสนนานนะครับก็คือเจดอนซานโชนั่นเองนะครับเงินทุนผีแดงต้องจัดสรรให้ดีนะครับเจมส์ดักเกอร์บอกเลยเพราะว่ามันมันต้องการแก้ไขมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ยังไม่ได้แก้ไขสักทีก็คือปีกขวาซานโชยังอยู่ในเป้าหมายของแมนยูครับเพียงแต่ค่าตัวรอบนี้ดอร์ทมุนด์อาจจะไม่สามารถโก่งได้เท่ารอบที่แล้วนะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์แล้วก็ไม่ทราบนะครับว่ารอบนี้จะมีทีมอื่นๆเข้ามาแย่งหรือเปล่าเช่นลิเวอร์พูลหรือว่าทีมอื่นๆแต่ที่สำคัญต้องโน้ตไว้ก็คือดอร์ทมุนด์คงไม่ปล่อยตัวหลักพร้อมกันสองคนในซัมเมอร์เดียวก็คือเออร์ลิง
อืม อืม
บราวน์ฮาแลนด์กับซานโช
อืม
จริงๆถ้าถ้าได้เล่น ยู ซี แอล นะเต็มที่ปล่อยคนเดียวจริงๆนะ
อืม
แล้วมีโอกาสเป็นซานโชมากกว่าฮาแลนด์ด้วย
อืม
ยกเว้นถ้ามันหลุดโควต้า ยู ซี แอล อันเนี้ยสำหรับสองคนไม่แน่
เป็นไปได้ มาดูเราดูความต้องการของนักเตะด้วย
อืม
ผมว่าเขาไม่อยากหยุดพัฒนาการตัวเองที่ยูโรปาลีกอ่ะ
คือ
ถูก
เออ คือผมมองว่าซานโชเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของของแมนยูไนเต็ดจริงๆนะแต่ผมกำลังคิดว่าถ้าสมมุติตัวนักเตะไม่ได้ย้ายในซัมเมอร์นี้จริงๆอ่ะแมนยูยังคงจะยึดมั่นในเป้าเดียวแล้วไม่ไม่เซ็นใครอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าแบบไปปั้นพวกอามัดเตาเล่เลยหรือเปล่า
อืม
หรือจะไปเซ็นใครเข้ามาแทนไปก่อนไหมแบบ
อืม
ผมกำลังผมอยากรู้ว่าพวกเขาอ่ะจะต้องการแก้ไขปัญหาตรงปีกขวามากน้อยแค่ไหนอ่ะแบบ
อืม
ความมุ่งมั่นอ่ะอยากรู้ตรงนั้น
มองเรื่องค่าตัวดีกว่า ผมว่าซานโชเนี่ยมันมันน่าคิดตรงที่ถ้าเกิดว่าพ้นจากซัมเมอร์นี้ไปแล้ว
อืม
แมนยูไม่เอาในซัมเมอร์เนี่ยแล้วซัมเมอร์หน้าผมว่าดอร์ทมุนด์ก็จะเรียกค่าตัวแพงเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ มันต้องลดลงตามระยะของสัญญา
อืม
แล้วผมว่าถ้าพ้นจากแมนยูไปแล้วอะเราลองนึกทีมไหนที่อยากจะได้ตัวซานโชอะผมก็นึกไม่ออกนะหรือหรือเป็นไปได้ไหมว่าแมนยูจะเอาตำแหน่งอื่นก่อน
อืม
แล้วปีกขวาเนี่ยก็ใช้ที่มีอยู่ แล้วเดี๋ยวรอซานโชรอ
อืม
อือหือ
ให้ค่าตัวมันลดลงมาให้มันถูกลงมา
มัน
คือ
ก่อน
มันวิเคราะห์กันยากจริงนะเรื่องนี้นะ
ซานโชเนี่ยเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสาม
น่ะถ้าเราซัมเมอร์หน้าเหลือสัญญาปีสุดท้ายเหลือสัญญาปีเดียวซัมเมอร์สองพันยี่สิบสองอ่ะ
เออ ถ้าโอ้โหถ้าปีหน้าเนี่ยมันราคาจะถูกแล้วคู่แข่งอะ
เพียงเพียง
ใช่
มากันแบบ
แต่เพียงแต่ถ้ารอปี
ลุมถึงเลย
สองพันยี่สิบสองอ่ะมันแย่งกันหลายทีม
เออทีมอื่นคือผมกำลังมองมุมนั้นไง
เออ หมายหมายถึงว่าทีมอื่นมาลุมไง
ใช่คือผมมองมุมนั้นว่าถ้าเกิดแมนยูยอมยอมกั้นใจรอสักซัมเมอร์
อ่า
กลัวจะไม่ได้ใช่ไหม
หนึ่งเนี่ย มันจะมีทีมอื่นมาสนใจซานโชเหมือนกันแล้วแมนยูเนี่ย เขาจะกล้าหรือเปล่าจะกล้าเอาในซัมเมอร์นี้เลยไหมอ่ะ
อย่างเช่น ถ้ารอถึงปี สองพันยี่สิบสอง สัญญาเหลือปีเดียว ค่าตัวผมว่าเผลอๆแค่ ห้าสิบหกสิบ ล้าน แบบนั้นผมว่าลิเวอร์พูลก็สู้ได้
ใช่คือ
ไม่แน่เหมือนกัน
คือคือคือสมมติ
อันเนี้ยมันเป็นความหนักใจของแมนยูไง
สมมุติถ้าเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยล้านเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลจะแบบพังงะออกมาแต่ถ้าห้าสิบ
เออ หกสิบเนี่ยอ่ะพอพอ
แล้ว
อ๋อ
ลุ้นได้
ลิเวอร์พูลอาจจะเข้าไปเออ
ใช่คือเรามองว่าถ้าเกิดว่ามันโหมันต้องเลือกจริงๆนะถ้าทุ่มซัมเมอร์นี้ไม่มีคู่แข่ง
อืม
ค่าตัวแพงรอซัมเมอร์หน้าค่าตัวถูกลงแต่คู่แข่งมา
ถ้าถ้าถ้าเป็นผมผมรู้สึกว่าผมต้องปล่อยมาร์ซิยาลผมก็ยืนยันคำเดิมครับ คือ
อืม
ผมว่ามาร์ซิยาลเก่ง แต่ถ้าแมนยูอยากสู้เพื่อแชมป์กองหน้ากับปีกขวาต้องเอามาเลยครับ
มันต้องปรับปรุงอ่ะ ต้องปรับปรุง
คือต้องยอมขาย
อืม
เอาเงินก้อนหนึ่งเคลียร์ค่าเหนื่อยด้วย แล้วไปลงทุนซื้อซานโชกับโรนัลโดเข้ามา
อืม
ครับ
ปีนี้แมนยูขึ้นมาอันดับสองแล้วอะผมว่าปีหน้า สมมติถ้าเกิดปีนี้จบอันดับสองนะ ถ้าปีหน้าก็ยังอันดับสองอยู่ ผมว่ามันมันเป็นการอยู่กับที่อะจริงๆด้วยพัฒนาการของแมนยูปีที่แล้วอันดับสามปีนี้ขึ้นมาอันดับสองปีหน้าผมว่าแมนยูต้อง
อืม อืม ต้อง
ต้องมองถึงแชมป์อ่ะ
ต้องมองถึงแชมป์แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้แชมป์แต้มก็ต้องบี้มากกว่านี้
ใช่ ซึ่ง
ต้องใกล้มากกว่านี้
ซึ่งถ้าได้ทั้งกองหน้าทั้งปีกอ่ะเอาว่ากันตามตรง ผมว่าก็ลุ้นได้เต็มตัว
อืมแต่มันก็เหนื่อยอยู่นะ
อืม
ก็เหนื่อย
อ่ะ
สองคนเนี่ยสองตำแหน่ง
ครับก็เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ
อ่ะอีกหนึ่งตำแหน่งครับตำแหน่งกองหลังหรือว่าเซนเตอร์แบ็กนี่แมนยูก็ยังมีข่าวอยู่เรื่อยๆนะเพราะว่ายังหา
อืม
partner ของแฮร์รี่แม็กควายอยู่นะครับที่มีอยู่เนี่ยเอริกไบยี่ก็เจ็บบ่อยนะวิกเตอร์ลินเดเลิฟก็ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงยังไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับตอนนี้มีชื่อที่เราเห็นมาในหน้าสื่อเนี่ยหลายคนนะมีชูสกุนเด้นะครับของเซบีย่ามีเปาตอเลสของบียาเรอัลนะที่จะเข้ามาแมนยูเนี่ยสื่อก็รายงานอยู่ตลอดนะครับในรายของกุนเด้เนี่ยนะกองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสชุด
ครับ
ยู ยี่สิบเอ็ด เซบีย่าก็ตั้งค่าตัวไว้ หกสิบ ล้านยูโร
อืม
ซึ่งเท่ากับค่าฉีกสัญญาของเปาตอเลสเลยนะที่มีกับบียาเรอัลแล้วก็กองหลังจากบียาเรอัลนะอย่างเปาตอเลสเนี่ยมีภาษีดีกว่าในการย้ายร่วมทีมด้วยเพราะว่าเป็นกองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายตรงสเปคที่โซชาเนี่ยอยากจะได้เพราะว่าแม็กควายยืนขวาใช่ไหมเปาตอเลสก็ยืนฝั่งซ้ายนะครับแต่ว่าก็มีหลายทีมเนี่ยที่จับจ้องเปาตอเลสอยู่เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งผมว่าเซนเตอร์ก็จะเป็นเหมือนกับเก้าอี้ดนตรีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดย้ายมันก็จะต้องมีการซื้อเข้ามาใหม่แล้วผมว่า
อืม
ครับ
ไอ้คนที่มันเป็นแบบชื่อที่ที่ได้รับความสนใจบนหน้าสื่อเนี่ยแหละมันจะเป็นเหมือนกับขุมขุมเขาเรียกว่าอะไรขุมทรัพย์ที่หลายๆสโมสรลุมแย่งกัน
จริงจริงๆแฮร์รี่แม็กควายยืนตัวซ้าย
ครับ
แต่ว่าผมว่ามันมันยืดหยุ่นกันได้
อ่า
มันยืดหยุ่นกันได้ คือบางทีตอนคนถนัดซ้ายคนถนัดขวา
อืม
มันก็ไม่ได้ fix เสมอไป
อืม
บางทีอาจจะโยกเอาแม็กควายไปยืนขวาก็ได้เอาเปาตอเรสยืนซ้าย หรือแม้แต่ตอเรสไปยืนขวาทางที่ถนัดซ้าย
อืม
ผมว่ามันก็เล่นได้นะ คือมันเป็นเซนเตอร์
อืม
มันไม่ใช่ฟูลแบ็กผมว่ามันไม่ได้แบบ
ใช่
fix ขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่แต่แค่ว่าถ้ามันเหมือนพอจะมองเห็นภาพว่าถ้าได้คนที่เท้าซ้ายมาแม็ก
อืม
อืม
ควายก็ควรจะต้องไปด้านขวา
ใช่ฝั่ง
ใช่
ดีกว่า
ขวา
ใช่ใช่
อะไรอารมณ์ประมาณนั้นแต่
ใช่
อืม
ยืนจริงๆยืนยังไงก็ได้อย่างที่โบ๊ทบอก
ครับ
เอาถ้าเอาถ้ามองถึงความเป็น
อืม
partner กับแม็กควายนะสองคนนี้ คือผมว่า คือจากการที่ดูดูดูสเปนมาผมว่าเอาแม็กควายเอาจุดเด่นของแม็กควายคือเรื่องอะไร
กูรูสเปนนะว่าไง ลูกกลางอากาศ
ลูกกลางอากาศดังนั้น partner ของเขาต้องเก่งภาคพื้นถูกไหม
อืม
อืม
ต้องเก่งการเล่นบอลจากเท้าผมว่า ถ้าเอาดูเฉพาะลูกจากเท้าเนี่ยชูกุนเด้ดูดูดีกว่าปอตอเลส
อืม
เพราะว่ากุนเด้เป็นกองหลังที่ความคล่องตัวสูงเป็นความคล่องตัวแล้วไปเล่นบอลกับเท้าได้ดีคือเป็นคนที่พาบอลจากแดนหลังนะขึ้นหน้าแต่ว่าอย่างปอตอเลสจะเป็นคนที่กึ่งกึ่งไม่ได้แบบ
สต็อปเปอร์
อากาศก็ไม่ได้แย่เล่นบนพื้นก็ไม่ได้แย่คือเป็นสายสมดุลมากกว่า
อืม
อยู่ที่ว่าโซชาตัดสินใจว่าเขาอยากจะได้ partner ในลักษณะแบบไหน
แต่ชูสกุนเน่ข้อเสียคือตัวไม่สูงครับ
ใช่อันนี้คือสิ่งที่กำลังจะพูด
ไม่ถึงร้อยแปดสิบใช่ไหม
อืม
ใช่มันต่างจากเปาตอเลสเลยเพราะว่าถ้าเกิดคุณเอากุนเด้ไปเรื่องภาคพื้นเรื่องกลางอากาศอันนี้ไว้ใจเขาได้แต่ถ้าเป็นอ่ะไม่ใช่เรื่องภาคพื้นไว้ใจได้แต่ลูกกลางอากาศเนี่ยอันนี้เป็นจุดอ่อน
ครับ
ที่ที่น่ากังวลแล้วพรีเมียร์ลีกอ่ะอย่างที่เราทราบกันลูกเปิดลูกโด่งแม่งเยอะมาก
ลูกเล่นลูกโด่งเยอะกว่า
ตรงจุดนี้เปาตอเลสก็จะได้เปรียบนิดนึง
อืม
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
อ่ะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะมีแผนแมนยูน่าจะมีแผนในการที่จะปรับปรุงพัฒนาตำแหน่งเซนเตอร์แน่นอนเพราะว่าหลายๆคนก็พูดเหมือนกันว่าลินเดเลิฟยังยังไม่ได้ไว้ใจได้ขนาดนั้นขณะที่บายี่เนี่ย
อืม อืม
เจ็บบ่อย
เจ็บบ่อยแล้วถ้าไม่ยอมต่อสัญญาเพราะว่าอยากได้รับโอกาสลงเล่นก็อาจจะต้องขายออกไปอ่ะ
อืม ใช่ไม่งั้นก็เสียฟรี
เพื่อทำเงินด้วย
แต่อันนี้อันนี้มีมุมที่จะซื้อได้จริงๆนะ
เนาะ อืม
คือมันต้องปล่อยออกไปสักคนหนึ่งแล้วได้เงินกลับมา
อืม
แล้วก็เอาไปซื้อคนใหม่
อืม ครับ
อืม
ทีนี้หัวข้อสุดท้ายที่เจมส์ดักเกอร์ก็เขียนเอาไว้นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการปล่อยนักเตะเคลียร์อนาคตให้หมดคือมันไม่ใช่แค่ตามตำแหน่งนะอย่างที่โบ๊ทบอกมีมักซียาวมี มีบายี่ที่ขวัญบอกแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นที่สามารถเคลียร์เรื่องอนาคตได้
อืม
อืม
อ่ะเราไล่เรียงชื่อกันไปตั้งแต่อนาคตของปอบ็อกบาก่อนเลยเอายังไง
อืม
บ็อกบาสัญญาเหลืออีกหนึ่งปีนะครับจะขายจะเก็บจะต่อสัญญาตรงนี้ต้องต้องเอาให้ชัดเจนถ้าขายก็ทำเงินได้ก้อนโตเหมือนกันนะแล้วก็จะได้ปั้นฟานเดอร์เบกต่อนะครับก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอองโตนี่มักซิยาวต้องมาดูว่าจะขายไม่ขายเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยอันนี้ดูทรงแล้วขายแน่ๆเพราะว่า
อืม
อันนี้น่าจะทำเงินได้เยอะพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าฟอร์มก็ดีกับเวสต์แฮมด้วยอันนี้ได้เงินแน่ๆนะครับส่วนคนอื่นๆต้องดูเรื่องการขายขาดอย่างเช่นดิโอโก้ดาโร่นะครับพวกนี้ต้องดูว่าจะปล่อยขาดได้ไหมฟิลโจนไม่ใช้เนี่ยต้องเอาออกไปควรมาต้าอันเดสเปเรล่าเซกิโอโรเมโรพวกนี้ต้องต้องปล่อยแต่ว่าเหมือนในเคสของเซกิโอโรเมโรเนี่ยน่าจะหมดสัญญา
อืม
น่าจะไม่ได้เงินนะอ่าแต่ก็เป็นการเคลียร์ค่าเหนื่อยออกไปนะครับแดเนียลเจมส์อักตวนเซเบ้ แบรนดอนวิลเลียมพวกสามดาวรุ่งเนี่ยเอายังไงจะปล่อยยืมหรือไม่ มันจะต้องมีการเคลียร์สล็อตอีกเยอะแยะเลยตรงนี้แมนยูต้องจัดสรรให้ดีแล้วถ้าทำได้ดี นอกจากได้เงินทุนเพิ่มแล้วนะยังมีสล็อตในการจ่ายค่าเหนื่อยเพิ่มด้วยแล้วก็สล็อตในการดึงนักเตะเข้ามาเพิ่มด้วย
อืมคือถ้าเรามานั่ง
อืม
list รายชื่อนักเตะของแมนยูเขามีนักเตะเยอะมากนะ
อืม
เยอะครับ
เยอะมากเยอะมากแต่คือหลายๆคนเนี่ยยังไม่ดีพอจะขึ้นมาเบียดตำแหน่งได้ นะคือเอาพูดง่ายๆคือคืออยู่ไปก็ไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงอ่ะดังนั้นเนี่ยแมนยูต้องเคลียร์พวกเนี้ยต่อให้ได้เงินเล็กน้อยขนาดไหนผมว่าในช่วงโควิดสำคัญหมด
อืม
ห้าล้านสิบล้านแต่ว่าถ้าเกิดรวบรวมได้มันก็เป็นเงินก้อนโตเหมือนกัน
ครับ
อ่ะสิ่งสิ่งนี้ครับแต่คือมันก็มีความยากเพราะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยการขายออกคุณก็ต้องหาผู้ซื้อให้ได้ด้วย
ผู้ซื้อเขาก็ไส้จะขาดเหมือนกัน
โอ้คือผู้ซื้อก็แบบโอ้โหต้องต้องเจอผลกระทบเหมือนกันน่ะอันนี้คือการบ้านของของทุกทุกทุกทีมเลย
คือที่เรานำมาพูดเนี่ยนี่คือยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
และแต่เราลองนึกภาพว่าทีมที่จะมาซื้อตั้งแต่พวกนี้บางทีเป็นทีมที่เล็กกว่าแล้วโอ้โหการเงินเขาเละมากเลยนะตอนนี้
เออ สมมติตั้งค่าตัวฟิลโจนไว้ห้าล้านยูอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะบอกก่อนสมมติแมนยูตั้งค่าตัวไว้ห้าล้านยูโรแต่ทีมที่จะซื้อฟิลโจนก็อาจจะไม่ไหวกับค่าตัวจำนวนเนี้ย
มีบางทีมอาจจะไม่ไหวก็ได้
ใช่
ผมว่าเรื่อง timing มันสำคัญครับ
อืม
ก็คือมันเป็นการอ่านเกมของแต่ละสโมสรด้วย ถ้าคุณมีมุมมองว่าโควิด สิบเก้า มันไม่น่าจะหมดไปเร็วๆนี้บางทีต่อให้ยอมขาดทุนน่ะ
อืม
ก็ควรต้องขายออกไป บางคนถ้าเป็นช่วงปกติคุณอาจจะขายได้สักยี่สิบ
อืม
แต่ช่วงโควิดเหลือสักเจ็ดสักแปด คือมันขาดทุนยับก็จริงแต่
อืม
อืม
อย่างน้อยมันได้เงินกลับมา
อืม
อืม
ถ้าอ่านเกมแบบนี้ก็คือรีบตัดสินใจ แต่ผมก็เชื่อว่าก็ต้องมีบางสโมสรที่จะอ่านเกมว่าเดี๋ยวเรื่องโควิด สิบเก้า มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ เขาอาจจะมองว่าถ้าชิงขายเร็วไปทั้งที่สัญญายังเหลือเยอะและยอมขาดทุนน่ะ ในอนาคตมันมีโอกาสทำเงินจากส่วนนี้ได้ไม่มากก็น้อยมันอยู่ที่แต่ละทีมนะครับว่า
อืม อืม
อ่า
คุณจะเลือกมุมไหน ซึ่งเราก็ต้องเรียนตามตรงว่าเรายังไม่รู้ว่ามุมไหนเป็นมุมที่ถูกต้อง
เรา
ใช่
เราอ่านอ่านไม่ออกเหมือนกันนะคือคือ
มันยาก
คือมันมีข่าวเหมือนกันว่าพฤษภาคมอย่างอังกฤษเนี่ยเขาจะเปิดให้แฟนบอลเข้ามาในสนามพวกทีมใหญ่ๆสักหมื่นคนซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันถือว่าเป็นทิศทางที่ดีแต่เรายังไม่รู้ว่ากว่าจะไปถึงตอนนั้นเนี่ย
อืม ใช่
วัดใจ
มันมันจะยังแผนเดิมไหมว่าจะเอาแฟนบอลเข้าสู่สนามไง
ใช่ไง
คือโควิดเนี่ยกระทบทุกอย่างกระทบวงการฟุตบอลหรือแม้กระทั่งวงการข่าว
อืม
เอาเราเราเราพูดได้เลยว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ปกติไม่มีโควิดเนี่ยจนถึงตอนนี้เอาจริงๆผมว่าเราวิเคราะห์ได้นะว่านักเตะแต่ละคนน่ะเป็นยังไงค่าตัวควรประเมินอยู่ที่เท่าไหร่
การย้ายทีมบางทีมันคึกคักด้วย
จริง
ใช
แบบโอ้ปีหนึ่งมันต้องมีซุปเปอร์สตาร์ย้ายเยอะๆเยอะๆแต่
่ แต่เนี้ยพอเจอแบบเนี้ยโอ้โห
มันเหมือนรู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นไม่เยอะมากแต่มันก็จะพอมีบ้างแต่จะไม่เยอะเท่าแบบตอนสถานการณ์ปกติ
โอ้ โอ้ แล้วมันเสียดายเสียดายแทนสโมสรที่อยากจะมาเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้
ใช่ อืม
เข้าใจไหมพอคุณอยากจะมาเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานี้ขายนักเตะก็ไม่ได้ราคา
อืม
ซื้อเขาก็ตั้งค่าตัวไว้สูงจ่ายไม่ไหวแล้วมีผลกระทบขาดทงขาดทุนอีกคือนี่คือความซวยผลกระทบจากโควิด
อืม จริงครับ
สิบเก้า อย่างแท้จริงเลย
ครับผม
นะครับอ่ะก็ติดตามดูกันต่อนะครับนี่คือสองทีม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีอีกสองแล้วก็วันพุธมีอีกสองครบ
อ่า
พรุ่ง
บิ๊กซิก
พรุ่งนี้จะเป็นลิเวอร์พูลกับสเปอร์
ครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่งเป็นเชลซีกับอาร์เซนอล
นั่นแหละ
โอเค
ไม่ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อังคารกับพุธอะ
อ่ะฝากติดตามฝากติดตาม
ครบสี่ทีมแน่นอน
ครับ
ด้วยนะครับ
อืม
นี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะอ่ะแล้วก็ช่องทางในการสั่งซื้อสินค้านะครับ
ใช่ครับ
จาก Siamsport ไลน์แอด Siamsport ช็อปนะครับ ก็ add เข้ามาได้เลยนะ มีทุกอย่างครับ นิตยสารหนังสือเสื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะนี่คือทั้งหมดนะครับ เรา สาม คนแล้วก็ทีมงาน Siamsport เจาะประเด็นลาไปก่อนนะครับ กลับมาเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์ เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม สวัสดีครับ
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 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง